สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ลาว วี ไอ พี นะครับ ลาว วี ไอ พี ของวันที่ สิบเก้า นะครับพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ <coughs> ลาว วี ไอ พี ก็คือเลขจากประเทศลาวนะออกเวลาสอง สามทุ่มครึ่งนะครับของทุกวันทุกวันนะครับช่อง วี ไอ พี tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับเมื่อวานนี้หลุดกระจุยเลยนะครับหลุดแบบแบบแบบหมดเยื่อใยเลยหมดหลุดแบบตัดขาดเลยนะครับอืมมาได้ยังไงอ่ะเจ็ดแปดเก้าแปดไปอยู่หลักที่ห้านู่นแปดหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งก็อดเลยประมาณนี้นะครับครับก็ ไป พักหรือไปต่อก็ได้นะครับ ถ้าใครเหนื่อยก็พักนะแต่วันก่อนก็เข้าอยู่นะไม่ใช่ว่าเข้าแต่ ถ้าถ้าสูตรไหนเข้าหลุดต่อกันสามงวด สองงวดนี่ก็จะพิจารณาสูตรใหม่แล้วนะ หาวิธีการใหม่แล้วคราวนี้ก็ มาดูกันนะครับสูตรนี้จะเข้าไหมประมาณนี้นะครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลย ฝากกดติดตามด้วยนะครับหนึ่งสองสามนะครับเน้นที่หนึ่งกับสองนะคราวนี้นะหนึ่งหกหกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งแปดแปดหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับ ส่วนสองก็สอง หกหกสองสองเจ็ดเจ็ดสองสองแปดแปดสองสองเก้าเก้าสอง สองศูนย์ศูนย์สองนะครับ ถ้าสามมาล่ะ แปดเก้าศูนย์นะครับถ้าสามมานะประมาณนี้นะครับอืมมาดูกันครับ ครับเอาใหญ่ขนาดนี้ก็พอแล้วเนาะ ขอเน้นที่หนึ่งเหมือนเดิมนะเมื่อวานนี้หนึ่งได้หนึ่งดีนะวันนี้ก็หนึ่งเหลือสักตัวหนึ่งนี่แหละมั้งแปดเก้าศูนย์อยู่ตรงนี้นะครับแปดเก้าศูนย์นะใครชอบสองก็สองแปดสองเก้าสองศูนย์นะครับตามนี้เลยนะครับชนชอบค่อยจัดนะครับไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นกันไปนะครับเน้นที่หนึ่งนะในตรงนี้นะครับไปลูดไปวิ่งนะครับ หนึ่งตรงนี้นะครับมาโอเคนะครับส่วนอันนี้ตัวรองนะ อันนี้คือตัวทางเลือกนะอ่าครับอันนี้ชุดวินนะอ่า อ่าเราเลือกที่หนึ่งเราก็เอาหนึ่งไปจัดนะครับ หนึ่งนะครับ ไปรูดไปวิ่งนะครับตามนี้เลยนะครับ ลาว วี ไอ พี ออกสามทุ่มครึ่งทุกวันทุกวันนะครับช่อง วี ไอ พี tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับอ่ะจดไปเลยครับจดไปเลย ครับตามนี้เลยนะครับ อ่าไม่ชอบก็ลุ้นๆกันไปนะครับประมาณนี้นะครับครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ โชคดีโชคดีครับ วันนี้ก็เท่านี้ครับสวัสดีครับอ่า